บัดนี้วันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ สิบห้า ที่ข้าพเจ้านายจุลพล ตองใจ ขอถวายเสียงสวดพระยาพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง สามันตาจักวาเวสุ อัตราคชันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราสสะสุนันตุสังฆโมคคังสักเคกาเมจรูเปสิริสิขารตเตจันตลิเขวิมาเนทีเปรัตเถจคาเมตรุวะนาคหะคะเนเคหะวัตถุมหิเขเตกุมาจยันตุเทวาชลทะละวิสเมยคธัมพนะนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวราจะนังสาทโวเมสุนันตุธรรมนัสสวนกาโรยัมภวันตาธรรมนัสสวนกาโรยัมภวันตาธรรมนัสสวนกาโรยัมพันตาบทที่สองอิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะบทที่สามอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวสังโฆสังฆังนามามิ บทที่สี่นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้าพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หกนัตถิเมสนังอัญญังพุทโธเมสนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสุติเมหันตุสัพพทานัตถิเมสนังอัญญังธัมโมเมสนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสุติเมหันตุสัพพทานัตถิเมสนังอัญญังสังโฆเมสนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสุติเมหันตุสัพพทา บทที่เจ็ดอิติปิโสภวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจนะสัมพุทโธสุขโตโลกวิทูอนุตตโรบริสามสารถิสัทธาเทวนุสานังพุทโธวติบทที่แปดสวากขาโตวาตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปตังวิธิติโพวิญญุหิติบทที่เก้าสุปฏิปันโนภะโตสาวสังโฆอุชุปฏิปันโนภะโตสาวสังโฆยายะปฏิปันโนภะโตสาวสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะโตสาวสังโฆยติทางจตาลีปุริสุขานิอัฏฐปุริสุขลาเอสาวโตสาวสังโฆอาหุนโยปะหุนโยทักขินโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบยานิทาภูตานิสมคาตานิกุมานิวายานิวาอัตตาริเกสเพภภูตาสมนาภวันตุอาโทปิสักกันจะสุนันตุภาสิตังตัสมาหิ สัตตมหิภูตานิสเมธาสัพเพเมตังการะวถามานุสิยาปชายาทีวาจารันโตจะหิรันติยาภริงตัสมาหิลักขถาอัปปมัตตาเยกินจิวัตตังอิทาวาหุรังวาสกเอสุวายะละตานังปณิตังนะโมสมันอัฏฐตถาคเตเชนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิลคังอมตังปณิตังยะขัตถมาตกายะมุนีสมาหิโตเต นะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุยัมพุทธเสโทปริวันนะยีสุจิงสมาธิมานันตาริกัญญมโหสมาธิตานมะมะโมนะวิสติอิทัมปิธัมเมรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุเยบุคาระอัฏฐสตังปัทถาจตาริเอตานิยุคานิโหตุเตทักขิเนยสุขตัสสะสาวกัสเอเตสุทินนานิมหาภารานิอิทัมปิสังเครัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุเยสุปยุตตามนัสสะสัจเทนะนิกามิโนโคตามะสาหานัมหิเตมติปตาอะมะมังวิหันหะรัฐมูทานิผุติงพุทธมานาอิทัมปิสังเครนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุยาคินทาริโคปะทวิงสิโตสิยาจตุมพิวะเตภิอาสัมปะกัมปิโยตถุปะมังสัปปุริสังวทามิโยอนาริสัญจนิอเวจะปัสสติอิทัมปิสังเครนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุเยอริยสัจจานิวิภายันติทัมพีปัญเยนะสุเทติยานิกินยาปิเตโหตุสัพพมัตตาเตนะเตภวังอัฏฐมาทาติยันติอิทัมปิสังเครนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุสหาวสทัสสะนามสัมปททายสัสสุธัมมาหิตาภวันติสกายทิฏฐิวิจิกิจิติสัญจะศีลพัตตังวาปิยะทันติกินจิจะหุปะปาเยปิจะวิปมุตโตชะจาปิพิธานาธาติอาทัพโพกาตุงอิทัมปิสังเครนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุกินจิอินจายาปิโสกัมมังกะโรปิปะกากันกายเยนะวาจายุเทสัตตสาวาอาทัพโพโสตัสสะปกิจฉะทายะอภิคตาอิทาปทัสสะวุตตาอิทัมปิสังเครนังเปเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ วานาปะกุมภายถาผุสิทัตเกคิม หานะมาเสปะทะมัสมิงคิมเหตทุปะมังธัมมวารังอเทสยินิพพานาขมิงปะระมังหิตายะอิทัมปิพุทเทระนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุวะโรวรัญญูวราโรวหาหาโรอนุตตโรธัมมวารังอเทสยิอิทัมปิพุทเทระนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุขีนังบุรานังนาวังนาถิสัมภวังวิรัตตจิตตายติเกภวิสมิงเตขีนพีชาอาวิรุณหิสันทา นิพันติทีตายะธาธัมปะทีโปอิทัมปิสังเคระนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุยานิทาภูตานิสมาคาตานิกุมภานิวายานิวะอันตริเคตถาคตานังเทวนุสาปุชิตังธัมมพุทธังมนัส มนัสสมะสุวัตถิโหนตุยานิทาภูตานิสมาคาตานิกุมมานิวาอาตานิยานิวะอัตตลิเขตถาคตังเทวมนุสาปุชิตังธัมมังมานัสสะสุวัตถิโหนตุยานิทาภูตานิสมาคาตานิกุมมานิวายานิวะอันตริเคตถาคตังเทวมนุสาปุชิตังสังฆังนามัสสามะสุวัตถิโหนตุบทที่สิบเอ็ดสัพพะโรคาวินิมุตโตสัมภสันตปวัชชิโตสัมภเวละมติกันโตนิพุตโตจตุภวังภวะสัพพิติโยวินัสสตุสัพพะโลโกวินัสสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีติขายุโกภวะอภิวาทนาสีสัตนิจังวุธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระรัง บทที่สอง เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภะคะวาขยายังวิหารติขยขยาสิสีเสขยาสีเสสิทธิงภิกขุทัสสเสนะตัตระโคภะคะวาภิกขุอามันตสีสัพพังภิกขเวอาทิตังกินจาภิกขเวสัพพังอาทิตังจักขุภิกขเวอาทิตังรูปะอาทิตาจักขุอานังอาทิตังจักขุสัมปัสโสอาทิโตยัมปิทังจักขุสัมปัสสะปัญจจะอุปัสสติเวทายิทังสุขังวาทุกขังวาอาทุกขมาทุกขังวาตัมปิทังอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังโลหะขินาโมหะขินาโมหะขินาอาทิตังชาติยะชาลมะเนนะโสเกหิปริเวเทหิทุเกหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิตันอาทิตันติวาทามิโสตังอาทิตังสัทธาอาทิตาโสตวิญญาณังอาทิตังโสตสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังโสตสัมปัสสะจันอุปัสสติเวทาติยังทุกขังวาทุกขังวาอาทุกขังวาทังวาตัมปิทังอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังละคขินาโมหขินาโมหขินาอาทิตังชติยะชลมเนนะโสเกหิปริเวเทหิโคเกหิโทมนัสเสหิอุปยาสหิอาทิตันติวาทามิ ขานังอาทิตังคันธาอาทิตามาคยวิญญาณังอาทิตังมาคสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังมาคสัมผัสสะปัญจยะอุปัสสติเวทติยังสุขังวาทุขังวาอาทุขังมะทุขังวาอัตตัมปิทังอาทิตังเกนะอาทิตังทังขินาโมหขินาโทมหขินาอาทิตังชติยะชาลมเนนะโสเกหิปริเวเทหิโคเกหิโทมนัสเสหิอุปยาสหิอาทิตันติวาทามิชีวทาอาทิตารัสสะอาทิตาชีวหญาณังอาทิตังชีวหสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังชีวหสัมปัสสะปัญจยะอุปัสสติเวทติยังสุขังวาทุขังวาอาทุขังมาทุขังวาตัมปิทังอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังลักขินาโทหขินาโมหขินาอาทิตังชติราชาลมเนนะโสเกหิปริเวเทหิหุเกหิโทมนัสเสหิอุปยาสหิอาทิตันติวาทามิกายโยอาทิตโตโพสัพพะอาทิตตากายวิญญาณังอาทิตังกายสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังกายสัมผัสสะปัญจยะอุปัสสติเวทาติยังสุขังวาทุขังวาอาทุขังมาทุขังวาตัมปิทังอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังละหขินาโทหขินาโมหขินาอาทิตังชติยะชลมเนนะโสเกหิปริเวเทหิทุเกหิโทมนัสเสหิอุปยาสหิอาทิตันติวาทามิมโนอาทิตโตธัมมาอาทิตตามโนอวิญญาณังอาทิตังมโนสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังมนสัมผัสสะปัญจยะอุปัสสติเวทาติยังสุขังวาทุขังวาอาทุขังมาทุขังวาตัมปิทังตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังละคขินาโทหขินาโมหขินาอาทิตังชติยะชลามเนนะโสเกหิปริเทหิคุเกหิโทมนัสเสหิอุปยาสหิอาทิตันติวาทามิเอวังปัทังภิกขเวสุตวาอริยาสวโกจักขุสัมมิงปินิพินตติรูเปสุปินิพินตติจักขุวิญญาณิปินิพินตติจักขุสัมปัสเสปินิพินตติยัมปิทังจักขุสัมปัสสะปัญจยะอุปัสสติเวทาติยังสุขังวาทุขังวาอาทุขังมาทุขังวาตัสมิงปินิพินตติโลตัสมิงปินิพินตติทัสเสสุปินิพินตติโสตวิญญาณิปินิพินตติโสตสัมปัสสิปินิพินตติยัมปิทังโสตสัมปัญจยะอุปัสสติเวทาติยังสุขังวาทุขังวาอาทุขังมาทุขังวาตัสมิงปินิพินตติมาคาสมิงปินิพินตติทันเทสุปินิพินตติปัญญาวิญญาณิปินิพินตติมาคาสัมปัสสิปินิพินตติยัมปิทังมาคาสัมปัสสะปัญจยะอุปัสสติเวทาติยังสุขังวาทุขังวาอาทุขังมาทุขังวาตัสมิงปินิพินตติชีวหายปินิพินตติทัสเสสุปินิพินตติชีวหเนปินิพินตติชีวหสัมปัสเสปินิพินตติยัมปิทังชีวหสัมปัสสะปัญจยะอุปัสสติเวทาติยังสุขังวาทุขังวาอาทุขังมาทุขังวาตัสมิงปินิพินตติ กายสมิงปินิพินตติโพธัพเพสุปินิพินตติกายวิญญาณิปินิพินตติกายสัมผัสเสปินิพินตติยัมปิทังกายสัมปัสสะปัญจยะอุปัสสติเวทติยังสุขังวาทุขังวาอาทุขังมาทุขังวาตัสมิงปินิพินตติ มนัสมิงปินิพินตติธัมเมสุปินิพินตติมโนวิญญาณิปินิพินตติมโนสัมปัสเสปินิพินตติยัมปิทังมโนสัมปัสสะปัญจยะอุปัสสติเวทติยังสุขังวาทุขังวาอาทุขะลามาทุขังวาตัสมิงปินิพินตติ นิพินทังวิราชติวิราคาวิมุจจติวิมุตตสมิงปิวิมุตจมิมิติญาณังโหตุขีนาชาติวปุถิตังพมจาริยังกตังกะละนิยังนาปะลังอิทัตตาตายิปชานาติติอิธรรมโวจะภวะอัตตมานาเตภิกขุภาวโตภัสสิตังอภินันทุงอิสมินจะปนา เวยาการณสมิงกัญญามเนตัสสะภิกขุสหัสสะอนุปาทายะสสาเวหิจิตตานิวิมุตติงสุติ